สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร2นะครับ วันนี้ให้มาดู ต้นยางที่ สภาพแย่แล้วก็สามารถฟื้นฟูมาได้พอประมาณนะฮะอันนี้ก็คือพอใช้ได้ ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะ ดูสภาพนะฮะให้ภาพมันเล่าเรื่องได้นะครับว่า สวนยางผมเนี่ยโดนกระทำชำเราขนาดไหน อันนี้คือคนงานเก่านะฮะกรีด เดี๋ยวก็จะปิดแล้วนะฮะฉีดน้ำหมักสูตร2เข้าไปก็ปิดแน่นอนฮะถ้าสภาพแค่นี้ ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะฮะคนงานใหม่ก็ใช้ได้นะฮะกรีดฝีมือดูนะฮะดีอยู่นะฮะ ดูนะครับ ดู ก็ให้มาดูว่ามัน กรีดได้จริงนะฮะ น้ำหมักสูตร2ของจานต้นนะฮะ แต่ละต้นก็ไม่น้อยหน้าฮะดูต้นอื่นก็ได้ สภาพคือ ก็สงสารเขานะฮะคนงานใหม่ ก็ต้องหาที่กรีดเอาแล้วกันนะ ทานะฮะ ผมให้ทา น้ำหมักสูตร2ของจันต้นนะฮะมันก็จะ เริ่มปิดนะฮะเดี๋ยวรอยบาดรอยอะไรก็ปิดดีนะ ดีนะฮะ ต้นนี้เอาซะสองกระโปะเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ มีจังหวะก็จัดไป เราไม่ได้ซีเรียสดูสภาพต้นยางให้ดูสภาพต้นยางของผมนะ ดูฮะ มัน ได้น้ำหมักสูตร2ของจันต้นนะฮะมันก็เลย สร้างเนื้อเยื่อใหม่จุดที่มัน อันนี้มันก็จะเดี๋ยวก็ปิดนะฮะอย่างรูนี้เดี๋ยวก็ปิด นะฮะ ก็ ไม่ธรรมดาฮะแย่ทุกต้นนะฮะก็กรีดได้ทุกต้นนะฮะ มากน้อยก็ว่ากันไปนะ ก่อนหน้านี้จิ้มก็พอได้นะฮะก็เลยมากรีด ดูนะฮะเราก็เลือกจิ้มดูนะฮะ มีทุกต้นนะครับมากน้อยเพราะว่าโดนยาเร่ง หนักทุกต้นนะฮะดู ใบฮะก็เขียวดีเริ่มเขียวละยอดอ่อนก็เริ่มเขียวขึ้น นะฮะ ดู ก็หนักทุกต้นแล้วครับ ดูสภาพก็ดูรู้นะฮะว่าหนักไม่หนัก ก็ฟื้นฟูได้ครับด้วยน้ำหมักสูตร2ของจานต้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูต้นทางโน้นหน่อย ลมดี นี่ ก็หนักทุกต้นนะฮะ ดูนะฮะ บำรุงฮะมีขี้แกบดำขี้เถ้าแกบนะฮะเราเอามาใส่ ปรับปรุงบำรุงดินก่อนนะครับเพราะมันโทรมเหลือเกินนะฮะ มีอะไรก็มาใส่นะฮะอินทรีย์วัตถุขี้วัวก็ยิ่งดีนะฮะ ธาตุอาหารเยอะดู ตรงนี้นะฮะจิ้มตรงนี้ก็มีน้ำหมดแล้วครับเนี่ย เพราะมันสร้างเซลล์ได้รวดเร็วนะฮะการฉีดน้ำหมักสูตร2ของจานต้นเนี่ย สร้างเซลล์ได้ รวดเร็วนะฮะแต่ดูสภาพแต่ละต้นครับดูไม่ได้กันเลยนะ แย่นะฮะ กระปูดกระปีดนะฮะแต่จริงๆเจาะแล้วมีน้ำเยอะนะฮะ เยอะเลยแหละเดี๋ยวถึงฤดูกาลหน้าออกก็ น้ำเยอะเลยล่ะครับ เห็นเป็นสภาพอย่างเงี้ยนะใบแก่เริ่มอ่อนใบอ่อนเริ่มแก่ ก็จะดีขึ้นเนี่ยตัวนี้ก็จะปิดหมดแหละ เนี่ยตอนแรกก็จะห่างเดี๋ยวก็ปิดหมดครับ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ